ก่อนที่เราจะไปดูแนวทางของแอดไม้เอกนะคะ ก็ไปดูของท่านอื่นกันก่อนนะคะ ของใบแรกนะคะ สถิตินะคะ เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ งวดนี้ให้มา 9 หางนะคะ ก็มี 75 76 77 25 26 27 35 36 37 นะคะ ของแอดแพนแพนนะคะ ให้ 4 ตัวนะคะ 2 4 7 9 จับคู่กันได้ 72 74 24 92 94 และ 97 นะคะ ให้เด่น 7 มานะคะสำหรับแอดแพนแพน ใบสีเขียวที่คุ้นเคยนะคะ ของแอดหนุ่มงวดนี้ให้เด่นตัวเดียวคือเด่น 4 บนนั่นเอง งวดนี้จะเข้าไหมก็มาติดตามกันนะคะ งวดที่แล้วของแอดหนุ่มให้ 9 บนไม่มานะจ๊ะ น้องถุงเงินนะคะ ให้เด่นล่างคือ 7 กับ 8 จับคู่ให้นะคะ คือ 5 7 5 8 6 7 และก็ 68 นั่นเอง เลข 67 นะคะ ก็มี หลายที่หลายสำนักนะคะ ให้ เหมือนกันนะคะ ของน้องใบเฟิร์นก็มีนะคะ 67 ของท่านนี้นะคะ เป็นล่าง 9 ชุดนะคะ เน้นล่างนะคะ ให้ 5 6 5 3 5 4 6 6 6 3 6 4 7 6 7 3 แล้วก็ 74 นะคะ งวดที่แล้วเข้า 83 งวดก่อนเข้า 42 นะคะ สถิติของเขาก็เป็นไปตาม หลักการนะคะ จะเดินหน้าจะเดินต่อไหมก็มาติดตามของเขาดูนะคะ ตัวเลขก็มี คล้ายๆกันนะคะ 76 นะ 76 74 ใบนี้เป็นวิ่งบนนะคะ วิ่งบนตัวเดียว ให้ 3 บนนะคะ งวดที่แล้วให้ 2 บนนะ จะเดินต่อไหมก็ติดตามกันต่อไปนะคะสำหรับใบนี้ ใบนี้เป็นเด่นนะคะ เด่นบนล่างนะคะ ถ้ามี 10 หน่วยที่แม่นๆนะคะ ก็เอามาจับคู่กับใบนี้ได้นะคะ สถิติก็เดินดีนะคะ เดินดีอยู่ ใบสุดท้ายนะคะเป็นของแอดไม้เอกนะคะแอดไม้เอกของเรานะคะ ที่หลายๆคนนะคะ ติดตามท่านแล้วก็รอตัวเลขนะคะ งวดนี้ให้เด่น6กับ7ฟัน7เม็ดเดียว378แอดชอบนะคะ5 6 7 5 6 7 8แล้วก็67นะคะ กันเบิ้ลนะคะคือ77แล้วก็88นะ2ตัวแอดไม้เอกชอบ5 6 7 8แล้วก็67นะคะ ก็มีเลขที่คล้ายกันนะคะ ก็เป็น67 78แล้วก็56นะคะ วันนี้มี7กันเยอะเลยนะคะ ยังไงแล้วก็ขอให้ทุกท่านนะคะ รับชมด้วยความบันเทิงนะผิดพลาดประการใดขออภัยมาณตรงนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ